วันนี้พาทีมงานมา ครับถอนหญ้านะครับ วันนี้แปลงผักสลัด ครับถอนหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยวันนี้ นี่แปลงผักบุ้งนะครับกำลังเกิด ครับผักบุ้ง ปลูกแล้วต้องรดน้ำ พรวนดินใส่ปุ๋ยถอนหญ้าครับ นี่กวางตุ้ง ครับ ตอนนี้ถอนหญ้านะครับถอนหญ้า ก็จะลดปุ๋ยใส่ปุ๋ยก็ต้องถอนหญ้าก่อนครับ ตอนนี้แปลงผักชี กำลังเกิดครับกำลังเกิด ตอนนี้เบี้ยกวางตุ้ง สองแปลงนี้ผักบุ้ง แล้วก็ ผักสลัดครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ใส่ปุ๋ยนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับไม่ใช่นมจีนนะครับ ขวดมัน แล้วก็เติมน้ำ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ไปเลยครับ สัก3 ฝา น้ำประมาณสัก10 ลิตรครับ เอาน้ำพอ คนๆหน่อยคนๆหน่อย ต่อไปก็เป็นการลดนะครับ ลดแบบชาวบ้านครับบ้านนอกบ้านนอกครับ ใช้มือวิทย์เอา ลดให้ทั่ว เป็นการทดลองนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อาจจะลดทุก3 วันครั้งหรือว่า1 อาทิตย์ครั้งก็แล้วแต่เรานะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ครับลดไปเรื่อยนะครับให้ทั่ว ต่อไปก็จะมาดูนะครับอีกสัก3 วันหรือ7 วันเราก็มาดูอีกทีหนึ่งลดอีกที ครับ